ก็ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่การรีวิวสู้ชีวิตในวันนี้อีกเช่นเคยนะฮะ วันนี้นะผมก็ได้มือถือใหม่มาเรียบร้อยแล้วนะฮะ นั่นก็คือตัวของ POCO X4 GT นั่นเองนะฮะ วันนี้เราก็ไปรีวิวให้ดูกันเลยนะว่ามือถืออันนี้มันจะมีดีแค่ไหนแล้วมันจะลื่นแค่ไหนนะฮะ โอเค เข้าไปกันเลยนะฮะในสตูดิโอของเรานั่นเองนะ ซึ่งตอนนี้ท้องฟ้านะฮะค่อนข้างจะมืดพอสมควรเลยนะฮะ ก็เพิ่งตกมาเมื่อกี้นะฝนตกเนี่ยคุณจะสังเกตได้ว่ามันชื้นมากเลยนะ ตรงเนี้ยโอเคฮะไปก็ค่อยๆเข้าไปนะฮะเดี๋ยวจะลื่นล้มไปก่อนนะ โอเค ถอดรองเท้าแล้วก็เดินเข้ามาในสตูดิโอของเรานั่นเองนะ ซึ่งอันนี้ผมเอา Redmi Note 9A นะฮะมาไว้ตรงนี้เพราะว่าผมจะอ่านสเปคนะฮะแล้วก็วางแบบนี้เลยนะฮะโอเคก็มาเริ่มกันเลยนะ ซึ่งวันนี้ผมวางบนโต๊ะนะผมไม่ได้วางที่พื้นแบบเมื่อคลิปที่แล้วนะ เพื่อให้เป็นเกียรติกับ POCO X4 หน่อยนะฮะไม่ให้แบบว่ามันมาติดดินตั้งแต่ตอนมาวันแรกนะฮะโอเคมาเริ่มกันเลยนะโอ้โหเสียงโคตร badass ซึ่งอันนี้ผมแกะกล่องมาแล้วนะฮะแต่ว่าผมใส่กลับเข้าไปแล้วก็จะมาแกะอีกรอบหนึ่งนะเพื่อให้มันได้อรรถรสนะฮะประมาณนี้ เพราะว่าผมแกะเนี่ยผมมาตั้งค่าก่อนนะฮะแล้วผมก็ชาร์จแบตด้วยเพราะว่าแบตมันมาแค่ 15% เองนะฮะเปิดมานะสำหรับตัวของ POCO X4 GT นะฮะอันนี้เป็นกล้อง Redmi Note 10 S นะฮะไม่ใช่กล้องแบบคลิปที่แล้วนะมันก็จะดีขึ้นนิดหนึ่งนะนี่ฮะอันนี้ก็จะเป็นหน้าตากล่องเขานะเนี่ยก็นี่เลยก็เป็นสีเหลืองดำนะฮะถือว่าสวยมากๆเลยนะฮะสำหรับกล่องอันนี้นะโอเคเดี๋ยวผมไปเก็บก่อนอันนี้เป็นพลาสติกที่เขาแปะจอนะฮะแต่ว่าผมถอดมาแล้วนะก็มันจะพันตัวเครื่องอยู่นะก็จะพูดถึงสเปคคร่าวๆประมาณนี้เลยนะ POCO อยู่อย่างนี้เลยนะแล้วก็ต้องถอดแบบนี้นะซึ่งอันนี้จะเป็นที่ใส่เคสนะฮะแล้วก็จะเป็นที่ใส่เข็มจิ้มซิมแล้วก็คู่มือต่างๆนะฮะก็เราสามารถเปิดนี้ได้นะแต่ว่าผมไม่เปิดแล้วกันนะเป็นแค่เคสเองก็คือพระเอกของเรานั่นเองนะก็คือตัวของ POCO X4 GT นะเป็นตัวเครื่องนะบอกอีกทีนึงนะฮะผมถอดพลาสติกมันมาแล้วนะก็ตอนแรกมันจะมีพลาสติกอยู่นะแต่ว่าตอนนี้ผมถอดมาแล้วมันก็จะเอาขึ้นยากหน่อยนะจะขึ้นไงเนี่ยอันนี้เป็น POCO X4 GT สี Silver นั่นเองนะฮะเป็นสีเงินนะฮะเนี่ยสวยมากๆเลยนะฮะเนี่ยโอ้โหเนี่ยนี่คือหน้าตาของเขานะรอบๆนะนี่เลยเอาล่ะตรงนี้ก็ถอดมาได้นะซึ่งตรงนี้มันจะเป็นที่เก็บสายชาร์จนะตรงนี้จะเป็นอะแดปเตอร์ตรงนี้จะเป็นที่พันอะแดปเตอร์นะฮะแล้วก็ตรงนี้จะเป็นที่พันสายชาร์จแต่ว่าผมเอาออกมาหมดแล้วนะแล้วก็ไม่อยากกลับเข้าไปด้วยเพราะว่ามันรัดกันแบบน่ากลัวมากครับเหมือนจะพังเลยนะ <laughs> คือแบบมันม้วนกันมันม้วนแบบโหดร้ายมากนี่คือหน้าตาของสายชาร์จนั่นเองนะฮะก็คือผมเอามาเก็บไปตรงนี้นะเนี่ยนี่คือหน้าตาของสายชาร์จ 67 วัตต์นะฮะของตัว POCO นั่นเองนะซึ่งถือว่าเป็นสายชาร์จที่ค่อนข้างดีพอสมควรเลยนะฮะ 67 วัตต์นี่คือประมาณ 40 นาทีนะฮะสามารถชาร์จได้ 100% เลยนะคือแรงมากฮะสำหรับสายชาร์จอันนี้นะเนี่ยความใหญ่ของมันนะเดี๋ยวผมจะเอาไปเทียบกับตัว 33 วัตต์ให้ดูนะฮะเป็นตัวเก่าของผมเองนะก็ มันจะขนาดใกล้เคียงกันมากเลยนะ ถึงแม้กำลังไฟมันจะต่างกันขนาดนี้นะ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะฮะ ซึ่งสแกนลายนิ้วมือเหมือนกับ Redmi Note 10s นะคือสแกนจะฝังตรงปุ่มเปิดเครื่องเลยนะ ก็แค่แตะเนี่ยแล้วมันก็จะสแกนให้เลยนะ ประมาณนี้ นี่คือหน้าตาของเขาเลยนะ อันนี้ผมยังไม่ได้ปรับอะไรนะ ก็เดี๋ยวผมจะตั้งค่าไฟนิดหนึ่งนะ มาอ่านสเปคคร่าวๆของเขากันดีกว่านะฮะ ตัวของ POCO X4 GT นะฮะ ใช้ชิป MediaTek Dimensity 8100 นะฮะ เป็นชิปอันดับ 11 ของโลกใบนี้นะ คือแรงมากๆฮะ อันเก่าของผมเนี่ยคือ G95 นะฮะ G95 อยู่ที่อันดับประมาณ 60 กว่าๆนะฮะ อันนี้คือแรงขึ้นเยอะเลยนะฮะ แล้วก็มีแรม 8 นะฮะ ROM 128 กิกนั่นเองนะฮะ แล้วก็มีแบตเตอรี่อยู่ที่ 5,080 มิลลิแอมนะฮะ แล้วก็มีชาร์จไวนะฮะ 67 วัตต์นะ ผมจะพูดแค่เรื่องของสเปคเครื่องนะฮะ เพราะว่าเรื่องกล้องเนี่ยมันไม่ค่อยดีนะฮะสำหรับตัวนี้นะ คือใน rate ราคาเดียวกันเนี่ยไอ้พวก Oppo ไอ้ Samsung เนี่ยมันดีกว่าเยอะเลยนะสำหรับกล้องนะ ไอ้นี่มันไม่ค่อยดี มันเน้นแบบว่าในเล่นเกม แล้วก็จอของตัวนี้นะฮะ เป็นจอ IPS LCD นะฮะ ไม่ใช่ AMOLED นะฮะ เครื่องเก่าผมนี่เป็นจอ AMOLED นะ แต่ว่าอันนี้มันคือเขาตัดงบนะฮะ ตัดงบให้ได้มากที่สุดเนี่ย เพื่อให้เอาชิปแรงๆเนี่ยมาใส่ในราคานี้ได้นะฮะ ราคามันเพียงแค่ 9,999 เองนะฮะ ก็เขาตัดหลายอย่างมากฮะ ซึ่งถามว่ามันดีไหมนะ มันถือว่าดีแหละ ก็คือ IPS LCD เนี่ย หลายๆคนก็ใช้กันอยู่นะ มันไม่เป็นไรหรอก มันไม่ได้ต่างมากนะประมาณนี้ แต่ว่าถ้าเกิดการแสดงสีสันโดยรวมเนี่ย มันจะไม่ดีเท่า AMOLED นะฮะ ประมาณนี้ ขนาดจอนะฮะ อยู่ที่ 6.6 นิ้วด้วยกันนะ ความละเอียดนะฮะ อยู่ที่ Full HD นะฮะ ก็คือ 1080p นั่นเองนะ ไฮไลท์ของตัวนี้เลยนะฮะ ก็คืออัตรา refresh rate นะฮะ ก็คือเป็นความลื่นของการเลื่อนดูโซเชียลต่างๆนะฮะมือถือปกติเนี่ยรวมถึงเครื่องเก่านะฮะ ของผมจะอยู่ที่ 60 เฮิร์ตซ์นะฮะ แต่ว่าเครื่องนี้นะฮะ 144 เฮิร์ตซ์นะฮะ คือจอค่อนข้างลื่นมากๆเลยนะ แต่ว่าอันนี้ผมปิดไว้นะฮะ เพื่อประหยัดแบตนะฮะ ผมตั้งเป็น 60 ไปเฉยนะ จบเรื่องการรีวิวสเปคต่างๆนะฮะ แล้วก็หน้าจอนะฮะ เรามาเริ่มใช้งานเขาจริงๆกันเลยดีกว่านะฮะสำหรับตัวของ POCO X4 GT นะฮะ โอเคก็ไปเริ่มกันเลยนะ ตอนนี้เราอยู่ใน map ขวัญใจคนดูทุกคนที่ดูช่องผมนะฮะ ก็คือ map evade นั่นเองนะฮะ อันนี้ผมปรับกราฟิกแบบสุดติ่งกระดิ่งแมวมากนะฮะ ก็อย่างแรกเลยโปรแกรมอ่านของผมนะฮะ ผมตั้งเป็น 1080p 12 bit rate 60 fps นะฮะ คือเอาให้สุดไปเลยนะฮะ ก็ตั้งค่านะฮะ ผมเปิดทุกอย่างเลยนะ ก็คือปิด low quality นะฮะ เปิด shadow เปิด character shadow นะฮะ เปิด jump scare เปิด ragdoll เปิดนู่นนี่นั่น เปิดให้หมดเลยนะฮะ แล้วก็ไม่พอนะฮะ กราฟิกนะฮะ กราฟิกผมเปิด 5 ขีดนะฮะ เอา 6 ขีดเลยก็ได้ ให้มันสุดไปเลยนะฮะ นี่เรามาเล่นกันเลยนะว่ามันจะลื่นหรือเปล่านะฮะ เนี่ยดูความลื่นมันนะฮะ เนี่ยดูคนนี้นะ โอ้โห เอฟเฟกต์โคตรเยอะแต่ว่าไม่มีปัญหากับเครื่องผมเลยนะฮะ ยังลื่นๆอยู่เลยนะ ลื่นมากฮะ โอเคมาไปเจอบอร์ดกันดีกว่านะ เนี่ย อันนี้คือกราฟิกแบบสุดติ่งกระดิ่งแมวมากนะฮะหวัดดี <laughs> หวัดดี เปลี่ยนเครื่องใหม่แต่ฝีมือยังอยู่นะจ๊ะ ไปดีกว่า เสี่ยงตายว่ะ ดูแสงไฟ เนี่ย โอ้โห โคตรสวยฮะ กราฟิกแบบว่าเต็มที่นะฮะ เนี่ย แสงไฟแบบอย่างดีอ่ะ ผมลืมเอาตัววัด FPS มาสักครู่หนึ่งนะฮะ ยังไม่พอนะฮะ ยังไม่พอ ตอนนี้เราอยู่ในโหมด Big Team นะฮะ ก็คือโหมดที่มีผู้เล่นประมาณ 20 กว่าคนนะฮะ ซึ่งเราจะทดสอบกันเต็มที่เลยนะฮะว่าเครื่องนี้ดีแค่ไหนนะฮะ ดู FPS ที่ขวาล่างนะฮะ ตอนนี้ยังอยู่ที่ 61 FPS นะ คือลื่นมากๆฮะ โอเคไป <laughs> อันนี้คือ reaction ครั้งแรกของคนที่เล่น evade ในกราฟิกเต็มนะฮะ คือผมไม่เคยเล่นมาก่อนนะ ผม เล่น evade มาเนี่ยผมเล่นแต่กราฟิกต่ำนะครับเพราะว่าเครื่องมันไม่ไหวนะ อันนี้เป็นครั้งแรกเลยนะที่เล่นกราฟิกแบบว่าหรูๆแบบนี้นะเนี่ยโอ้แองกี้มาชีสวยแล้วไปดีกว่าฮะแยกย้ายแยกย้าย <laughs> แองกี้มาชีมา Backroom นะฮะคือตอนโหลดเนี่ย lag นิดหน่อยนะแต่ว่าเนี่ยพอมาในด่านจริงนะฮะเนี่ยคือแสงไฟแทบจะตามจอตลอดเลยนะแต่ว่ามันจะมีการ lag นิดนึงนะเพราะว่า มันค่อนข้างเริ่มกินสเปคกันนะ แล้วก็โดยรวมนะฮะมันก็ยังลื่นอยู่ดีนะดูขวาล่างนะฮะ FPS ก็ยัง ตึงที่ 61 เหมือนเดิมนะฮะคือดีมากๆฮะสำหรับ POCO X4 GT นะฮะคือแบบไม่มีแบบไหนจะเอาเขาลงจริงๆนะฮะคือ Dimensity 8100 เนี่ยทรงพลังมากๆฮะไปลองใน map อื่นกันบ้างดีกว่านะก็มาบวกกับ map หนักๆกันบ้างนะฮะ map นี้มีชื่อว่าRoblox Convenience Store อะไรสักอย่างหนึ่งนะผมลืมไปแล้วแต่ว่าที่รู้ๆคือเครื่องเก่านะฮะผมไม่สามารถเล่น map นี้ได้เลยแม้จะเป็นเซิร์ฟคนน้อยนะฮะคือมันกินสเปคมากๆฮะ ก็ตอนนี้กำลังโหลดอยู่นะฮะตรงซ้ายล่างนะฮะก็รอมาสักครู่นะ you know what ผมคิดว่าไอ้ขวาล่างเนี่ยมันโมนะฮะก็ <laughs> ทำไมมันยัง 60 fps อยู่ดูสภาพจอผมฮะคือมันเริ่ม lag ๆมากๆแล้วนะแต่ว่ามันยัง 60 fps อยู่นะเอาล่ะผมมันโมนะฮะอย่าไปเชื่อมันนะแต่ว่าไอ้ evade เนี่ย 60 fps แน่ๆนะฮะดูจากความลื่นแบบนั้นนะแต่ว่าแบบนี้ไม่เลยนะฮะคือแบบนี้มันหนักมากฮะโอเคขอลดกราฟิกสักครู่นะไม่ไหวไม่ไหว Dimensity ไม่ไหวนะฮะโอเคเนี่ยกราฟิก 3 ก็เล่นได้ตามปกตินะก็ดีขึ้นเยอะเลยนะแล้วก็ถ้าเกิดเป็นกราฟิก1นะฮะ เนี่ยกราฟิก1ก็ดีนะเนี่ยพอเล่นได้นะอันนี้เป็นแบบช้อปปิ้งนะฮะจำลองการช้อปปิ้งซึ่งมันกินสเปคมากเลยนะฮะก็เนี่ยผมเล่นไม่เป็นหรอกแต่ว่าอันนี้มาเดินดูเฉยๆนะเนี่ยมันก็ลื่นอยู่นะถ้าเกิดคุณปรับ1ขีดเนี่ยถึงแม้คนในเซิร์ฟมันจะเยอะแค่ไหนแล้วก็รายละเอียดมันจะมากขนาดไหนนะฮะไปน้ำไม้เลยสำหรับคลิปในวันนี้ละกันนะสำหรับคลิปการรีวิวมือถือใหม่ของผมนั่นเองนะฮะมือถือราคา 9,999 บาทนะฮะถือว่าคุ้มมากๆฮะเนี่ยลื่นลื่นแค่นี้ผมก็พอใจนะเพราะว่าแบบนี้มันกินสเปคแบบไม่ใช่มนุษย์แล้วนะฮะประมาณนี้เลยนะโอเคก็สวัสดีต้องขอลาไปก่อนนะฮะก็อย่าลืมกดไลค์ subscribe คอมเมนต์เพื่อเจอกันทางยูต่อไปด้วยนะครับก็สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายฮะวันนี้แหกปากเยอะจนไม่มีเสียงนะไป